สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งพนักงานใหม่นะคะ หลานสาวกับหลานเขย กลับมาจากกรุงเทพมาสิมาอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะเฮ็ดงานกรุงเทพก็ติดแต่หนี้พี่น้องเอ้ยเงินเดือนออกมาก็ค่าบ้านค่ารถค่าเช่าที่หลาย ๆ อย่างเนาะคราวนี้น้องหลานสาวสิกลับมาอยู่บ้านสิกลับมาเย็บงานอยู่บ้าน บ้านเฮาก็พออยู่พอกินเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ติดหนี้ไผบ่ได้ลำบากเนาะตอนนี้น้องมานี่มีครูฝึกเด้น้องชายน้องชายครูฝึก ครูฝึกก็ทั้งฝึกทั้งจ่มทั้งฝึกทั้งจ่มพี่น้องเบิ่ง <laughs> เอื้อยมาหัดใหม่เพิ่นเฮ็ดเป็นสาวโรงงาน อันนี้คุณแม่ คุณแม่เพิ่นเนาะกำลังติดขอบที่นอนอยู่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คุณพ่อคุณพ่อถ่ายบ่ได้เด้คุณพ่อคุณพ่อมันร้อนเนาะอากาศบ้านเฮามันร้อนพี่น้อง เพิ่นถอดเสื้อเพิ่นถอดเสื้อก็เลยถ่ายบ่ได้ย้านเพิ่นติดลิขสิทธิ์อันนี้หลานเขยกำลังมาหัดฝึกงานขึ้นแบบเนาะพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ อันนี้กลับมาหาพี่เล็กแล้ว คุณพี่เมื่อคืนนี้ไม่ได้ถ่ายภารกิจเลยนะคะ เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายเลยนะคะ มัวเมาค่ะวันเกิดหลานชายหน่อย เมาพี่น้อง เมื่อคืนพ่อใหญ่เล็ดเมามื้อนี้ลุกขึ้นมาเฮ็ดงานแต่เช้าเลย เตรียมตัวทำงานค่ะ ส่งงานได้แล้วมื้อนี้